สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูยุ้ยจะสอนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของร้อยละนะคะ วันนี้ได้ยกตัวอย่างนะคะ ของแบบฝึกหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ มาประกอบคำอธิบายค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ข้อที่หนึ่ง โรงงานนะคะ มีพนักงานหนึ่งร้อยสี่สิบคน เป็นพนักงานชายสี่สิบสองคนนะคะ ต้องการถามว่าพนักงานชายคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของพนักงานทั้งหมดนะคะ ในการหาร้อยละนะคะ เด็กๆจะต้องคิดวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ ในที่นี้นะคะ โจทย์ถามหาร้อยละของพนักงานชายนะคะ ฉะนั้นเวลาเราจะคำนวณเราก็เอาพนักงานชายนะคะ ในสิ่งที่ต้องการหานะคะ อยู่ข้างบนเสมอนะคะ ในเศษส่วนก็คือ สี่สิบสอง คน นะคะ ส่วนข้างล่างมาจากไหน มาจากนะคะ เขาบอกว่าร้อยละเท่าไหร่ของพนักงานทั้งหมดนะคะ ข้างล่างก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ คือพนักงานทั้งหมดนะคะ แล้วเราต้องการหาร้อยละให้นำไปคูณร้อยนะคะ ฉะนั้นนะคะ สี่สิบสอง มาจากพนักงานชายที่เราต้องการหานะคะ ส่วน หนึ่งร้อยสี่สิบ มาจากพนักงานทั้งหมดค่ะ นะคะ แล้วเราต้องการหาร้อยละให้คูณด้วยร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเด็กๆมาดูการตัดทอนค่ะ เราก็จะตัดศูนย์ตรง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งตัวนะคะ ตัดเอาแม่เจ็ดตัด สิบสี่ นะคะ ได้สองครั้ง นะคะ เอาแม่เจ็ดตัด สี่สิบสอง ได้หกครั้ง นะคะ เรานำสองไปตัดกับ สิบ ได้ห้าครั้ง สองตัดสิบได้ห้านะคะ สองตัดสองตัวนี้ได้หนึ่งนะคะ แล้วเราก็นำห้าไปคูณหกนะคะ คำตอบตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พูดง่ายๆพนักงานคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกันต่อค่ะ ข้อที่สองนะคะ พ่อใช้น้ำมันไป ยี่สิบสี่ ลิตร มีน้ำมัน หกสิบ ลิตร พ่อใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ของน้ำมันทั้งหมด อันนี้นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราหาเปอร์เซ็นต์ของอะไรนะคะ ในที่นี้เราหาเปอร์เซ็นต์ของพ่อนะคะ ที่ใช้ไปนะคะ ฉะนั้นพ่อใช้ไปนะคะ คือตัวที่เราต้องการหานะคะ เดี๋ยวเราจะหาว่าพ่อใช้ไปเท่าไหร่นะคะ พ่อใช้ไปตัวนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ นะคะ พูดง่ายๆ พ่อใช้ไป ยี่สิบสี่ ส่วนตัวล่างมาจากไหนนะคะ มาจากคำว่าน้ำมันทั้งหมดนะคะ หกสิบ นะคะ อ่า ฉะนั้นเวลานักเรียนสังเกตวิธีการทำนะคะ เด็กๆต้องรู้ว่าถามอะไร ในที่นี้ถามว่าพ่อใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันดับแรกเด็กต้องหาก่อนว่าพ่อใช้ไปเท่าไหร่ ในที่นี้พ่อใช้ไป ยี่สิบสี่ นะคะ เปอร์เซ็นต์ของน้ำมันทั้งหมด ฉะนั้นส่วนข้างล่างต้องเป็นปริมาณน้ำมันทั้งหมด หกสิบ ลิตรนะคะ หาร้อยละเหมือนเดิมค่ะ คูณด้วยร้อยนะคะ เรามาตัดทอนค่ะ ก็เราก็จะตัดทอนโดยนำอ่าตัดศูนย์ตรงหกสิบ หนึ่งครั้ง ตัดศูนย์ตรงร้อยหนึ่งครั้งนะคะ เหลือหกกับเหลือสิบนะคะ แล้วเด็กๆก็ใช้แม่หกตัดค่ะ หกไปตัดยี่สิบสี่ได้สี่ครั้งนะคะ ก็เหลือสี่ นะคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ เหลือสี่คูณสิบเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอใช้น้ำมันไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองฝึกบ่อยๆนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามจะมีสองข้อย่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อย่อยที่หนึ่งกันก่อนค่ะ ข้อย่อยที่หนึ่ง ไก่ตัวผู้นะคะ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของไก่ตัวเมีย จากโจทย์ในข้อสามนะคะ เรามีไก่ตัวผู้ นะคะ เท่าไหร่นะคะ เวลาถามแบบนี้เด็กๆต้องไปดูที่โจทย์ค่ะ ไก่ตัวผู้นะคะ ในที่นี้มี สิบแปด ตัวนะคะ ฉะนั้นเศษส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สิบแปด นะคะ ส่วนด้วยไก่ตัวเมียนะคะ เขาบอกว่าไก่ตัวผู้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของไก่ตัวเมีย ฉะนั้น สิบแปด ตัวนี้หมายถึงไก่ตัวผู้นะคะ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ มาจากไก่ตัวเมียค่ะ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาจากไก่ตัวเมีย ฉะนั้นนะคะ เวลาเราหาเปอร์เซ็นต์นักเรียนดูดีๆนะคะ สังเกตดีๆว่าเราต้องการหาเปอร์เซ็นต์ของอะไร ในที่นี้เราต้องการหาเปอร์เซ็นต์ของไก่ตัวผู้ ฉะนั้นเอาจำนวนไก่ตัวผู้ไว้ข้างบนคือ สิบแปด นะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็คือจากจำนวนไก่ตัวเมียทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราต้องการหาเปอร์เซ็นต์ให้คูณด้วยร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดทอนกันค่ะ ก็ตัดศูนย์หนึ่งตัวตรงหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือสิบสอง ตัดศูนย์หนึ่งตัวตรงร้อยเหลือสิบนะคะ แล้วเรานำแม่หกมาตัดทอนค่ะ หกหารสิบสองได้สองครั้งค่ะ หกอะไรได้สิบแปดนะคะ หก สาม สิบแปดนะคะ ตัวนี้เหลือสาม แล้วเด็กๆก็ตัดทอนต่อค่ะ เอาแม่สองไปตัดนะคะ กับสิบ สองหารสองได้หนึ่ง สองตัดสิบได้ห้าค่ะ และเด็กๆก็นำห้าไปคูณกับสามนะคะ จะมีค่าเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปก็คือ ตัวอย่างที่สองค่ะ เป็ดตัวเมียคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเป็ดตัวผู้นะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆต้องดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไร ในที่นี้ถามหาเปอร์เซ็นต์ของเป็ดตัวเมีย ฉะนั้นเราเอาเป็ดตัวเมียขึ้นไว้ข้างบนค่ะ ฉะนั้นเราไปดูยอดเป็ดตัวเมียค่ะ ตัวข้อมูลที่เกี่ยวข้องก็คือเป็ดตัวเมียตรงนี้นะคะ เป็ดตัวเมียคือ สี่สิบ ตัวนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบ สี่สิบมาจากไหน มาจากเป็ดตัวเมียค่ะ นะคะ ส่วน ข้างล่างนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์จากของเป็ดตัวผู้นะคะ ก็คือ แปด มาจากเป็ดตัวผู้ค่ะ อันนี้นะคะ เนื่องจากโจทย์บอกว่าเป็ดตัวผู้มี แปด ตัวนะคะ หาร้อยละนะคะ หรือหาเปอร์เซ็นต์ให้คูณด้วยร้อย เดี๋ยวเราจะตัดทอนกันค่ะ เรานำแม่แปดไปตัดเลยค่ะ แปดหารแปดได้หนึ่ง แปดตัดสี่สิบได้ห้านะคะ นำห้าคูณร้อยเท่ากับห้าร้อยนะคะ คิดเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ฝึกโจทย์ นะหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากันค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะมันจะเพิ่มเติมจากหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะก็คือเด็กๆต้องฝึกวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ถามอะไรนะคะในที่นี้เขาบอกเดือนมิถุนาขายไอศกรีมได้ หนึ่งพันสองร้อย ถ้วยเดือนกรกฎาขายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ถ้วยนะคะยอดขายลดลงจากเดือนมิถุนากี่เปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้เขาถามหายอดขายที่ลดลงนะคะ จากเดือนมิถุนาฉะนั้นเวลาเด็กๆหาเด็กๆต้องหายอดที่ลดลงก่อนนะคะว่าลดลงไปกี่ถ้วยก็นำยอดขายในเดือนมิถุนา หนึ่งพันสองร้อย นะคะหักออก ของเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ นะคะเท่ากับลดลงไป เก้าสิบหก ถ้วยนะคะเราต้องการหาว่า เก้าสิบหก ถ้วยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะฉะนั้น เก้าสิบ ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือหาว่า เก้าสิบหก ถ้วยคิดกี่เปอร์เซ็นต์ฉะนั้น เก้าสิบหก นะคะ ส่วนด้วยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เก้าสิบหก มาจากนะคะจำนวนที่ลดลงนะคะ นะคะจากเดือนมิถุนาเดือนมิถุนาขายได้ หนึ่งพันสองร้อย นะคะก็เกิน เก้าสิบหก ส่วน หนึ่งพันสองร้อย ก็ตัดทอนค่ะตัดศูนย์ตัดศูนย์นะคะเอา สิบสอง ไปตัด เก้าสิบหก ค่ะ นะคะ สิบสอง แปด เก้าสิบหก นะคะ ฉะนั้นนะคะคำตอบก็คือคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกันค่ะข้อที่สามค่ะ ในหนังสือจะเป็นข้อที่สามนะคะ แม่ใช้จ่ายเงินนะคะซื้อของใช้นะคะ สามพันสองร้อย บาทในของใช้แบ่งออกเป็นของใช้ในครัวกับของใช้ที่เป็นห้องน้ำนะคะของใช้ในครัว สองพัน บาทนะคะ แต่โจทย์ถามว่าค่าใช้จ่ายที่เป็นของใช้ในห้องน้ำคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะฉะนั้นเวลาเด็กๆวิเคราะห์โจทย์เด็กๆต้องดูว่าหาเปอร์เซ็นต์ของอะไรนะคะในที่นี้เป็นการหาเปอร์เซ็นต์ของห้องน้ำนะคะฉะนั้นหาเปอร์เซ็นต์ของห้องน้ำก่อนจะหาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เด็กๆหามาก่อนว่าของใช้ในห้องน้ำคิดเป็นเงินกี่บาทก่อนนะคะก็เอาจากเงินทั้งหมดที่ใช้ สามพันสองร้อย หักออกด้วยในครัว สองพัน ก็จะเป็นของใช้ในห้องน้ำ หนึ่งพันสองร้อย เดี๋ยวเราจะเอา หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยไปหาเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เหมือนเดิมเราต้องการหาเปอร์เซ็นต์ของของใช้นะคะก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะคะ หนึ่งพันสองร้อย นี่คือเปอร์เซ็นต์ของของใช้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ส่วนด้วยนะคะ สองพัน สองพัน มาจากไหนเนื่องจากในโจทย์บอกว่า ค่าของใช้ในห้องน้ำคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือพันค่าของใช้ในห้องน้ำคือ หนึ่งพันสองร้อย นะคะกี่เปอร์เซ็นต์ของของใช้ในครัว ฉะนั้นตัวส่วนต้องเป็นของใช้ในครัวค่ะของใช้ในครัวคือ สองพัน นะคะ หาร้อยละให้เราคูณร้อยนะคะเราตัดทอนศูนย์ตรงหนึ่งร้อยกับตัดทอนศูนย์ตรง สองพัน นะคะจากหนึ่งร้อยเหลือหนึ่งจาก สองพัน เหลือยี่สิบนะคะแล้วเราก็ตัดทอนศูนย์อีกครั้งนะคะตรง ยี่สิบ ตัวนี้กับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เรานำสองไปหารหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยยี่สิบก็เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ไม่ยากนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีข้อสอบฝ่ายนะคะ ให้ฝึกทำสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง สมศรีสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ ยี่สิบแปด คะแนนนะคะ จากคะแนนเต็ม สี่สิบ คะแนน ถามว่าสมศรีสอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ได้คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่อ่าแสดงว่านะคะเขาให้หาร้อยละของวิชาคณิตศาสตร์ที่สอบได้นะคะ ฉะนั้นวิชาคณิตศาสตร์ที่สมศรีสอบได้นะคะ เป็นเท่าไหร่ก็คือ จะเป็น ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด มาจากไหน มาจากคะแนนที่สมศรีสอบได้นะคะ ส่วน สี่สิบ มาจากคะแนนเต็มนะคะ ต้องการหาร้อยละคูณร้อยนะคะ ก็ตัดทอนเหมือนเดิมนะคะ ตัดศูนย์ตรง สี่สิบ ตัดศูนย์ตรงสี่นะคะ เหลือ สิบ กับสี่ แล้วเด็กๆก็เอาสี่ไปหาร ยี่สิบแปด นะคะ สี่อะไรได้ ยี่สิบแปด ก็ สี่ เจ็ด นะคะ ยี่สิบแปด ได้เจ็ดแล้วให้เอาเจ็ดไปคูณกับสิบนะคะ อันนี้เราตัดทอนนะ ก็สี่ตัด ยี่สิบแปด ได้เจ็ดนะ เหลือเจ็ด เอาเจ็ดไปคูณสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สรุปว่าสีสอบวิชาคณิตศาสตร์คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อสอบฝ่ายข้อที่สองกันค่ะ ข้อสอบฝ่ายข้อที่สองนะคะ ก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงิน สี่สิบ บาท คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของ สองร้อย ตัวนี้จะไม่เหมือนกับโจทย์ทุกข้อที่เราทำมานะคะ ให้เรามาวิเคราะห์ทีละส่วนก่อน ส่วนแรกที่เราจะนำมาวิเคราะห์นะคะ เราต้องมาหาก่อนว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงิน สี่สิบ บาท มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับ สิบสอง ส่วนร้อยนะคะ คำว่าเปอร์เซ็นต์คือส่วนร้อย ฉะนั้น สิบสอง ส่วนร้อย ของเงิน สี่สิบ บาท ให้คูณด้วย สี่สิบ นะคะ ก็ตัดทอนตัดศูนย์ ตรงนี้แบบนี้นะคะ เอาแม่สองตัดค่ะ อ่ะ หรือเด็กๆไม่เอาแม่สองตัดก็ได้ เด็กๆสามารถคูณได้เลย สิบสอง คูณสี่ได้ สี่สิบแปด แบบนี้ก็ได้นะคะ สิบสอง คูณสี่ได้ สี่สิบแปด สี่สิบแปด ส่วนสิบ นะคะ ก็คือหารด้วยสิบ เท่ากับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ได้ สี่สิบแปด แบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่เสียเวลาตัดนะคะ ปรากฏว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงิน สี่สิบ บาท คิดเป็น สี่จุดแปด นะคะ ถามว่า สี่จุดแปด เนี่ย คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของ สองร้อย นะคะ ฉะนั้นต้องการทราบว่า สี่จุดแปด คิดเป็นร้อยเท่าไหร่ของ สองร้อย นะคะ ฉะนั้น สี่จุดแปด คือสิ่งที่ต้องการหานะคะ ฉะนั้น สี่จุดแปด อ่า คิดเป็นร้อยเท่าไหร่ของ สองร้อย ก็ต้องส่วนด้วย สองร้อย นะคะ หาร้อยละก็เอาต้องหาร้อยละอย่างที่คุณครูบอกก็คือหาร้อยละเมื่อไหร่ให้คูณร้อย ฉะนั้นเอา สี่จุดแปด ไปคูณร้อยนะคะ แล้วหารด้วย สองร้อย ฉะนั้นเราตัดทอนค่ะ ตัดศูนย์ตรง สองร้อย นะคะ กับตัดศูนย์ตรง หนึ่งร้อย นะคะ ก็เหลือเพียงแค่ สอง หาร สี่จุดแปด นะคะ ก็เอา สอง ไปหาร สี่ ได้ สอง ครั้ง สอง หาร แปด นะคะ ก็สองอะไรได้แปดก็สอง สี่ แปดนะคะ ครึ่งหนึ่งของ สี่จุดแปด ก็คือ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ คุณครูหวังว่าคลิปนี้เด็กๆคงจะมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ